เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ไลฟ์ขายของมาราธอน สาม วันรวดยอดขายรวมพุ่งทะลุ แปดสิบ ล้านบาท เรื่องนี้มันหยดติ๋งจริงๆค่ะทุกคน ไม่ว่าดราม่าจะถาโถมแค่ไหนเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตุหรือที่เรารู้จักกันในนามเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ไม่หวั่นเดินหน้าไลฟ์สดขายของแบบจัดเต็ม การไลฟ์บน TikTok ของเจนนี่นั้นเรียกได้ว่าฮอตประหลอดแตกจริงๆค่ะ เพราะสามารถทำยอดขายทะลุ แปด หลักต่อวันติดต่อกันถึง สาม วัน แม้จะมีกระแสดราม่าต่างๆ นานาเข้ามาเป็นระยะๆ แต่เจนนี่ก็ยังคงเดินหน้าไลฟ์ขายของต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ มาดูกันที่การไลฟ์สดในวันที่ สาม ของเจนนี่กันค่ะไลฟ์เริ่มตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม และยาวไปจนถึงเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีของวันที่ สิบสอง ตุลาคม ผลลัพธ์ที่ได้คือยอดขายรวมทุกแบรนด์พุ่งทะลุไปกว่า แปดสิบ ล้านบาท ว้าว ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเหล่าดาราคนดังตบเท้ามาร่วมไลฟ์กับเจนนี่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นกาละแมพัชรศรี ปอณัฐวุฒิ มาช่วยขายของให้แบรนด์ของเอพรทิพย์ ปูประยา แพทณปภา ต้นหอมศกุนตลา พิมพิมประภา น้องฉัตร เมพรีมายา และอีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวของคนดังที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ หลังจบไลฟ์เจนนี่ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความขอบคุณทุกคน โดยมียิวฉัตรมงคลสมแก้วสามีและบูมยุทธภูมิแก้วเข้มหรือบูมหมูไทยอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมาร่วมไลฟ์ขายด้วยเจนนี่ยังได้เขียนข้อความว่าไลฟ์จนลูกตื่นนอนวันนี้ปิดยอดที่ แปดสิบ ล้านเลยค่ะฮาขอบคุณทุกคนนะคะสนุกมากวันนี้เจอกันอีกที สิบห้านาฬิกาดารามาเพียบโมเน่มาด้วยอย่าพลาด แต่แล้วนี่คือสิ่งที่น่าสนใจดีเจดาดวรินดาที่เคยจ้างเจนนี่ไลฟ์ขายของก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าอยากไปหาเจนนี่อีกแต่ของหมดไม่มีอะไรจะขายแล้วต้องรออีก สามสิบ วันถึงได้สินค้าล็อตใหม่ เห็นได้ชัดเลยว่ากระแสตอบรับดีมากๆจนสินค้าขายหมดเกลี้ยง และเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับปรากฏการณ์นี้ คิดว่าอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของเจนนี่ และคิดว่าการไลฟ์ขายของแบบนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ